พร้อม เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงขึ้นยาน
เขากำลังลงมา
เขากำลังลงมารับพร้อมแล้ว
ทำไมมันสูงสูง
สูงสูงเลยขึ้นยานเนาะ
ไม่ห่างเลยนะบีได้ไหม ขยับมาแล้วขยับมาแล้ว
จีนะ นี่ข้างหลังพร้อมเห็นไหม
จะเลยนั่งอะไรคะ
เรากำลังจะขึ้นยาน แรกที่พร้อมขึ้นที่สูง
เออ
ที่สุดนะ
จับแน่นๆเลย
ดูได้สูงไหม เฮ้ยเขาหมุนแล้ว ว้าวดูเร็ว เรามายืนตรงนี้
เฮ้ยกลัวไหม โอ้
แม่น้ำน้ำ
วัน
อะไรดี
โอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ
อ่าฮะใส่แล้ว
อุ้ยปลาหรือเปล่า
จี้
ปลาหมึกยักษ์จักรจี้เหรอ <laughs> อะไรคือปลาหมึกยักษ์จักรจี้
นู่นมา
อุ้ย snake มาแล้ว งูมันจะฉกยังไงนะน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัว
เราไปใกล้งูได้ไหมเพราะงูมันทำอะไร
ฉก
ฉกยังไงครับ อุ้ย
ยอดนะมาครับ